ดีค่ะเนาะช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ จะมาให้ดูว่านเนาะ อันนี้คือว่านชักมนลูกนะสวยงามต้นใหญ่สูงเนาะ ยายวันซื้อมานานแล้วนะเนี่ยว่านชักมนลูกเนาะ ยายวันซื้อมาเป็นหัวซื้อมาหัวเดียวนะ สมัยตั้งแต่ไหน เกือบสิบปีแล้วมั้งเนี่ยยายวันซื้อมาเนี่ยนะ เป็นว่านชักมนลูกนะคะใบก็จะเหมือน ใบขมิ้นนะแต่ใบใหญ่ใบใหญ่ นะ จะใบใหญ่มากเหมือนใบขมิ้นนะคะจะ ลายเนาะ จะลายเนาะจะเป็นพืชใบเลี้ยงเดียวนะลายข้างหลังก็ จะมีลักษณะอย่างนี้เนาะข้างหลัง อันนี้คือว่านชักมนลูกนะคะ สรรพคุณของว่านชักมนลูกก็มีมากมายเนาะ มียังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะว่านชักมนลูกนะ จะมีหัวนะ มีหัวคล้ายกระดังหัวหอมเนาะเดี๋ยวยายวันจะให้ดู ว้ายอันนี้ลำต้นนะที่สมบูรณ์นะ นี่ไง เห็นไหม นี่ถ้าถึงเวลาเขาก็จะแห้งนะเนี่ยจะแห้งไป แต่ก็ไม่เป็นไรนะเนี่ย เขาก็ เขาก็จะมีหัวคล้ายหัวหอมนะเนี่ยยายวันก็จะตัดเนี่ยตัดตรงเนี้ยแวบ <laughs> ตัดมันออกตัดออกนะ นี่เห็นไหมคือว่านชักมนลูกนะ นานแล้วเนี่ยยายวันซื้อมาตัวเนี้ยเห็นไหม นานมากเลย นาน นี่คือตัวแม่นะเห็นไหม หัวเป็นหัวเป็นหัวนะเขาก็แตกเงามาเนี่ยเขาก็จะแตกไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เขาก็จะแตกไปแตกไปเรื่อยๆนะ นี่เห็นไหม เขาก็จะแตกไปเรื่อยๆนะเห็นไหมมันก็เหมือนขาเนาะนี่เห็นไหมเขาก็จะแตกของเขาไปเนาะ เหมือนกับขานะนี่เขาเรียกว่านชักมนลูกเนาะ ยายวันปลูกมานานแล้วแต่ว่ายายวันไม่ได้ทำอะไรเนาะเพราะว่าเห็นเป็นบ้านเป็นตัวยายายวันก็เลยซื้อมาเนาะ ก็ ทำต้นก็จะเหมือนกับขมิ้นเนาะแต่ว่าต้นจะใหญ่ใบจะใหญ่เนาะ เหมือนเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนาะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวตรงนี้เขาจะห่อนะห่อแล้วแล้วก็จะ ปลายเนาะ ใบเขาจะใหญ่ ลำต้นเขาจะเขียวเนาะ จะจะอันนี้โดยการ หน่อเนาะหัวเนาะจะมีแง่งเป็นออกไปเนาะอันเนี้ยเราสามารถเอาไปอันนี้ได้เนี่ยเห็นไหม นี่แข็งนะเนี่ยเนี่ย ปลูกได้เนาะลำต้นใหญ่ใบ ใบลักษณะของใบ อันนี้คือใบว่านชักมนลูกเนาะ จะลายลายลายเหมือนกับใบขมิ้นนะ เหมือนขมิ้นแต่ใบใหญ่ สรรพคุณก็มีเยอะเนาะ มาเรามาฟังสรรพคุณกันนะสำหรับว่านชักมดลูกนะ สรรพคุณของว่านชักมดลูกนี่ก็คือเกี่ยวกับ สุภาพสตรีนะระบบการสืบพันธุ์ของ สุภาพสตรีนะทำให้กระชับรูฟิตนะที่ก็พูดกันนะเวลาคลอดลูกนะคลอดลูกก็ทำให้มดลูกเข้าอู่ไวนะ เข้าอู่ไวขับน้ำคาวปลาบำรุงผิวพรรณนะอันนี้คือสรรพคุณของว่านชักมดลูกนะคะแล้วก็ก็จะมีอายุไข่ของเขาเนาะถ้าครบหนึ่งปีหรือเดือนธันวาคมนะก็จะแห้งเหี่ยวนะจะแห้งเนี่ยจะแห้งเหี่ยวไปก็มีหัวออกมานะเนี่ย จะมีหัวออกมานะเดี๋ยวยายวันก็ไปแงะเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันว่า ลักษณะหัวของไอ ไอว่านชักมดลูกเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวยายวันจะแงะมาให้ดูนะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเออนี่นี่ตัวยาวๆเออนี่แหละนี่แหละยายวันจะเอามาให้ดูนะว่า เวลาเราออกมาแล้วปุ๊บเนาะถ้าเราไม่ผ่าเราจะปลูกทั้งหมดเลยก็ได้นะแต่ถ้าเราจะผ่าก็ จะผ่าตรงตาเนาะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่นี่ยายวันเอาออกมาแล้วเนาะนี่แหละเมื่อกี้เนาะมันจะเห็นเป็นตาตาเห็นไหมน่ะเออเป็นตาตาเป็นแง่งๆเนาะเนี่ยเราก็มาผ่าเนาะ ถ้าคนไหนผ่าก็จะผ่าจะผ่าเอาตามันเนี่ยเป็นตาเนี่ยเป็นตาเป็นตาเป็นตาได้เยอะนะเนี่ยเวลาเราเราผ่าเนี่ยอย่างที่เยอะเห็นนี่ก็เอาเป็นแง่งออกมาก่อนเนาะ เพราะเยาวันยังไม่ได้เอาออกมาเอาเป็นแง่งเองแล้วก็เราก็ผ่าเนาะ ผ่าผ่าให้เหลือแต่เนื้อเนื้อข้างในอ่ะให้ให้มันหนามันหนา แล้วเราก็เอาไปแช่เนาะแช่น้ำยาน้ำยาที่เราแช่ก็จะมีชื่อว่าเมทาลาซิลเนาะบอกกับน้ำปูนใส แช่ประมาณสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีแล้วเราก็มาเอาเอามาทิ้งไว้ให้แห้งเนาะเดี๋ยวเราก็เอาไปชำหรือว่าจะเอาทาปูนแดงก็ได้นะทาปูนแดงกันเชื้อราเนาะทาทาทาแล้วเอาไว้รอมันแห้งสักพักแล้วเราก็เอาไปฝังเนาะไปปลูกเนาะอันนี้คือหัวของว่านชักมดลูกนะคะถ้า เอฟ ซี เห็นเป็นยังไงเนาะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดซับสไครบ์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้ยายวันด้วยนะคะนะคะนี่คือว่านชักมดลูกสรรพคุณเกี่ยวกับสุภาพสตรีเนาะกำชับมดลูกเข้าอู่ไวรูฟิตกระชับเนาะ <laughs> สำหรับสุภาพสตรีผิวพรรณเนาะสวยเนาะ ก็ระบบภายในของสุภาพสตรีจะดีเนาะมดลูกเข้าอู่ไวสำหรับผู้ที่คลอดบุตรมาใหม่เห็นเป็นยังไงก็กดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ยายวันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายวันด้วยเนาะสวัสดีค่ะ